ดาวศุกร์นะครับจะเข้ามหาอุดในวันที่ 28 มกราคม นะครับ นั่นหมายความว่าดาวศุกร์จะมี เขาเรียกว่าแสงสว่าง นะครับพลังของดาวศุกร์หรือวีนัส มาก นะครับมากกว่าหลายๆราศีที่ผ่านมา ดาวศุกร์นะครับหรือวีนัสจะเข้ามหาอุดนะครับในวันที่ 28 มกราคม ก็นะครับเป็นองศาของดาวศุกร์ที่ส่งผลดีมากเพราะว่าได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดเลย นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยนั่นหมายความว่าชะตาคุณจะพลิกกลับนะครับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ในเรื่องการเงินอย่างเห็นได้ชัดเจนนอกจากนั้นยังมีดาวเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์อีก การเงินที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้อย่างใจ นะครับหงุดหงิดเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงที่ผ่านมาก็จะขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน นะครับชาวลัคนาราศี กุมนะดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนการเงินเลยก็น่าจะมีลู่ทางในเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามานะครับอย่างชัดเจนเพราะว่าดาวศุกร์นั้นไปทอแสงเป็นมหาอุดแล้วก็อยู่กับดาวราหูซึ่งราหูเป็นเจ้าเรือนลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับไปโยกหน้าได้ปฐมเกณฑ์คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับมีอะไรที่ดีๆในเรื่องของงานการติดต่อประสานงานเรื่องงานเรื่องเงินสำเร็จทุกประการ หรืออย่างชาวลัคนาราศี กัน การเงินการทองจะขยับดีขึ้นกว่าช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ให้ระวังปัญหาเรื่องความรักนิดนึงนะครับหรืออย่างชาวลัคนาราศีพฤษภดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพฤษภเลยฉะนั้นจะมีข่าวดีการติดต่องานต่างๆที่ดีเข้ามาแบบ คุณเองก็ยังงงๆเอ๊ะ มันมีสิ่งเหล่านี้ที่ดีเข้ามาขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยก่อนหน้านี้มันติดๆขัดๆอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกให้กับFC ที่น่ารักทุกท่านที่ติดตามซินแสหมิงอยู่ในทุกๆช่องทาง นะครับดาวศุกร์จะย้ายในวันที่ 28 มกราคมตรงนี้นะหรืออย่างชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ภาพรวมๆการเงินก็จะดีขึ้นแต่เหนื่อยหน่อยเพราะดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนอริ นะครับหรืออย่างชาวลัคนาราศี พิจิกทั้งการเงินและความรักน่าจะขยับเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น นะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวที่มี ความหมายในทางโหราศาสตร์ที่ชัดเจนมาก โบราณเขาบอกว่าโภคทรัพย์กิเลสกำดัดให้ดูที่ดาวศุกร์ ฉะนั้นดาวศุกร์ที่จะเข้ามหาอุดตรงนี้แล้วเดินอยู่ตรงนี้อีกพักใหญ่ๆเลยน่าจะส่งผลดีให้กับชะตาของคุณไม่น้อยทีเดียว หรืออย่างชาวลัคนาราศีกรกฎก่อนหน้านี้พูดจาติดต่อเรื่องงานเนี่ยแม่งติดๆขัดๆนะฮะก็น่าจะพูดกันในทิศทางที่ทำให้คุณเองนั้นได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนี่คือชาวลัคนาราศี กรกฎนะครับ เอาล่ะนะครับนี่มาคุยให้ฟังคร่าวๆวันนี้ซินแสหมิงมาดูฮวงจุ้ยคอนโดนะครับให้คุณลูกค้านะครับเป็นห้องคอนโดขนาดใหญ่เลยนะครับ น่าจะประมาณเกือบ200 ตารางเมตร นะครับก็มาจัดคอนโดฮวงจุ้ยคอนโดให้ลูกค้าแต่เช้านะครับให้รับกับฮวงจุ้ยในยุคที่ 9 ซึ่งการจัดฮวงจุ้ยให้ดีนั้นมันก็เป็นเหมือนอะไรที่คอยผลักดันเป็นคอยผลักดันพลังงานที่ดีตามธรรมชาตินะครับเขาเรียกพลังชี่ให้กับผู้ที่อยู่อาศัยได้อย่างมากมายทีเดียว นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมบอกกับFC ทุกท่านเสมอมาว่าถ้าคุณได้มีโอกาสจัดฮวงจุ้ยแล้วนะครับมันจะเป็นส่วนที่คอยผลักดันนอกเหนือจากชะตาชีวิตเดิมของคุณได้อย่างดีทีเดียวก็นำมาบอกกันนะครับฮวงจุ้ยคอนโดวันนี้จัดไม่ยากเพราะว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับ landscape ของห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งห้องหรือแม้แต่เรื่องของการจัดภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆก็เอามาฝากกันนะครับซินแสหมิงขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะขอให้รับทรัพย์รับโชคเฮงๆปังๆจากอิทธิพลของดาวศุกร์ที่เข้ามหาอุดนะครับในวันที่ 28 มกราคม 2568 นะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ